เป็นที่รู้กันว่าภาคการท่องเที่ยวเป็นเครื่องยนต์หลักของเศรษฐกิจไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังโควิด -19 ที่ภาคส่วนอื่น อย่างภาคการส่งออกและภาคการผลิตยังฟื้นตัวได้ไม่เต็มที่ ในปี 2567 ประเทศไทยต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติกว่า 35 ล้านคน สร้างรายได้ให้ประเทศถึง 1.67 ล้านล้านบาท ด้วยตัวเลขแบบนี้ไม่แปลกที่เวลาพูดถึงแผนพัฒนาเศรษฐกิจ มาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยว มักจะเป็นอันดับต้นๆที่รัฐบาลจะเลือกทำ ไม่ว่าจะเป็นฟรีวีซ่า โครงการเราเที่ยวด้วยกัน การแจกเงินหมื่นกระตุ้นการใช้จ่าย หรือการสร้างแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆ เช่น Entertainment Complex แต่ถึงแม้ไทยจะโชคดีที่มีภาคการท่องเที่ยวเป็นพระเอกคอยช่วยพยุงเศรษฐกิจในช่วงที่ภาคอื่นชะลอตัว แต่การพึ่งพาภาคการท่องเที่ยวมากเกินไปก็อาจเป็นดาบสองคม เพราะอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวมีความเสี่ยงสูงและผันผวนตามปัจจัยภายนอก อาจทำให้ไทยละเลยการพัฒนาอุตสาหกรรมอื่นๆ ที่สามารถสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจในระยะยาว วันนี้ The Briefer จะพาทุกคนมาสำรวจมุมของภาคการท่องเที่ยวที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงกัน ว่ามันอาจจะเป็นปัจจัยที่ฉุดรั้งการเติบโตทางเศรษฐกิจในระยะยาว และเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ไทยติดกับดักรายได้ปานกลางมานานหลายสิบปี แต่ก่อนจะไปชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปอนและทีม Spotlight ด้วยนะครับ ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศไทย ประเทศไทยมีเป้าหมายที่จะขึ้นเป็นประเทศที่มีรายได้สูงภายในปีพ.ศ. 2580 หรืออีก 12 ปีข้างหน้า แต่คำถามก็คือเราจะทำได้จริงหรือไม่ ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา รัฐบาลไทยพยายามอย่างต่อเนื่องที่จะพาเศรษฐกิจไทยให้ก้าวพ้นกับดักรายได้ปานกลาง และพัฒนาไปเป็นประเทศรายได้สูงเหมือนเกาหลีใต้และสิงคโปร์ แต่จนถึงปัจจุบันเราก็ยังทำไม่สำเร็จ เพราะไทยยังไม่สามารถฟื้นตัวกลับไปสู่ระดับก่อนเกิดวิกฤตเศรษฐกิจปี 2540 ที่เศรษฐกิจไทยเคยเติบโตในระดับ 12-13% ได้เลย มิหนำซ้ำการเติบโตทางเศรษฐกิจของเรายังมีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดในปีนี้อยู่แค่ที่ 2.5% เป็นรองที่โหล่ในอาเซียน นำเพียงเมียนมาที่มีความขัดแย้งภายในอยู่ และไม่เคยแตะ 3% ได้แล้วมาเป็นเวลา 6 ปีติดต่อกัน เรียกได้ว่าห่างไกลมากจากระดับ 5% ที่จะทำให้ไทยหลุดจากกับดักรายได้ปานกลางได้ โดยหากถามถึงตัวการสำคัญที่ขัดขวางเราจากการเพิ่มอัตราการเติบโตของ GDP คำตอบมีได้หลายประการ ทั้งการที่ประเทศไทยยังปรับตัวเข้าสู่เศรษฐกิจดิจิทัลได้ช้ากว่าหลายประเทศทำให้เสียโอกาสในการแข่งขัน การที่ระบบการศึกษาของไทยยังมีความเหลื่อมล้ำและพัฒนาไม่ทันความต้องการของตลาดแรงงานในยุคปัจจุบัน ขาดทักษะที่จำเป็นต่ออุตสาหกรรมแห่งอนาคต และการที่โครงสร้างเศรษฐกิจของไทยยังพึ่งพาการผลิตและส่งออกสินค้าพื้นฐานเป็นหลัก ขณะที่หลายประเทศเปลี่ยนผ่านไปสู่เศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมได้แล้ว อย่างไรก็ตามนอกเหนือจากปัจจัยเหล่านี้ อีกสาเหตุสำคัญที่ทำให้ประเทศไทยยังไม่สามารถหลุดพ้นจากกับดักรายได้ปานกลางได้ นั่นคือการหวังพึ่งภาคการท่องเที่ยวและทรัพยากรธรรมชาติมากจนเกินไป จนทำให้ทรัพยากรทั้งทุนและแรงงานจำนวนมากไหลเข้าไปอยู่ในภาคส่วนนี้ โดยถึงแม้การท่องเที่ยวจะเป็นแหล่งรายได้หลักของประเทศ และสร้างรายได้ให้กับหลายธุรกิจ ทั้งโรงแรม บริษัททัวร์ ร้านอาหาร ภาคเกษตร อุตสาหกรรมการผลิต การขนส่ง บริการสุขภาพ และธุรกิจบันเทิง ภาคการท่องเที่ยวก็มีจุดอ่อนหลายประการ ทั้งการที่ภาคการท่องเที่ยวมีความเปราะบางสูง และอ่อนไหวต่อปัจจัยภายนอก เช่นวิกฤตเศรษฐกิจโลก โรคระบาด ความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ หรือความผันผวนทางการเมือง ส่งผลให้เศรษฐกิจไทยขาดความมั่นคง และขยายตัวได้ไม่เต็มศักยภาพ การที่รายได้จากนักท่องเที่ยวต่างชาติกระจายตัวอยู่ในไม่กี่จังหวัด เช่นกรุงเทพ ภูเก็ต ชลบุรี เชียงใหม่ ทำให้การท่องเที่ยวไม่ได้ทำให้เกิดการสร้างรายได้อย่างทั่วถึง นอกจากนี้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวยังมีปัญหาเรื่องการรั่วไหลทางเศรษฐกิจ ซึ่งหมายถึงเงินที่นักท่องเที่ยวใช้จ่ายไม่ได้หมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจภายในประเทศ ทำให้ผลประโยชน์จากการท่องเที่ยวไม่ได้ส่งเสริมเศรษฐกิจในระดับรากหญ้า จากงานวิจัยของศาสตราจารย์ดร.บัณฑิตชัยวิชยชาติและคณะจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์พบว่ารายได้จากธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวไทยมีส่วนรั่วไหลมากถึง 28.37% หมายความว่าทุกๆรายได้ 100 บาทจากการท่องเที่ยวไทยจะสูญเสียไป 28 บาท 37 สตางค์เนื่องจากผู้ประกอบการต้องมีการนำเข้าวัตถุดิบและอุปกรณ์จากต่างประเทศตลอดถึงนักท่องเที่ยวมีการใช้เงินไปกับธุรกิจที่ต่างชาติเป็นเจ้าของและค่าใช้จ่ายอื่นๆที่ไม่ได้หมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจไทย โดยในปี 2559 รายได้จากการท่องเที่ยวรั่วไหลออกจากประเทศสูงถึง 7.15 แสนล้านบาท รายจ่ายส่วนใหญ่เป็นการนำเข้าเนื้อสัตว์ บริการทางการเงิน การค้าปลีก และการค้าส่ง โดยเฉพาะธุรกิจค้าปลีกก็คิดเป็น 35.88% ของเงินรั่วไหล หรือ 1.84 แสนล้านบาทเข้าไปแล้ว นี่แปลว่าเงินที่นักท่องเที่ยวใช้จ่ายในไทยจำนวนมากไม่ได้ถูกใช้เพื่อพัฒนาประเทศ แต่กลับถูกส่งออกไปยังประเทศผู้ผลิตสินค้านำเข้า และธุรกิจที่ต่างชาติเป็นเจ้าของนอกจากนี้ผลกระทบจากการพึ่งพาการท่องเที่ยวมากเกินไปไม่ได้จำกัดแค่ด้านเศรษฐกิจเท่านั้น แต่ยังส่งผลร้ายต่อสิ่งแวดล้อมและสังคมอย่างมีนัยสำคัญ ตัวอย่างเช่น การที่ปัจจุบันเกาะภูเก็ตต้องเผชิญกับปัญหาขยะล้นเมือง โดยมีปริมาณขยะมากกว่า 1,000 ตันต่อวัน ซึ่งเป็นผลมาจากการที่จำนวนนักท่องเที่ยวพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว หลังการระบาดของโควิด -19 ขณะเดียวกันปัญหาชาวต่างชาติที่ใช้สถานะนักท่องเที่ยวเป็นฉากบังหน้า เพื่อเข้ามาทำธุรกิจผิดกฎหมายก็เพิ่มขึ้น เช่นกลุ่มนักลงทุนจีนที่แฝงตัวทำธุรกิจในย่านห้วยขวาง หรือกลุ่มนักท่องเที่ยวอิสราเอลในอำเภอปายที่ก่อความวุ่นวายให้กับคนในพื้นที่ นอกจากนี้ยังมีประเด็นของนักท่องเที่ยวที่ไม่ได้สร้างมูลค่าเชิงเศรษฐกิจ แต่กลับเข้ามาเพื่อเสพความบันเทิงแบบผิดๆ โดยมองประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทางของอบายมุขไม่ว่าจะเป็นการใช้กัญชาอย่างเสรี หรือการท่องเที่ยวเชิง sex tourism ซึ่งส่งผลต่อภาพลักษณ์ของประเทศในระยะยาว และแน่นอนว่าไม่สามารถสร้างรายได้เพิ่มให้กับประเทศไทย ได้เท่าการพัฒนาอุตสาหกรรม และสร้างงานสร้างอาชีพรายได้สูงให้กับประชาชนอย่างแท้จริง จากข้อมูลเหล่านี้จะเห็นได้ว่าการหวังพึ่งภาคการท่องเที่ยว อาจไม่ใช่ทางออกที่ยั่งยืนสำหรับการพัฒนาเศรษฐกิจไทยในระยะยาว เพราะหากไม่มีการกระจายความเสี่ยงทางเศรษฐกิจ ประเทศไทยก็จะยังคงเผชิญกับความเปราะบางและข้อจำกัดในการเติบโต ดังนั้นการพัฒนาเศรษฐกิจไทยควรจะดำเนินการไปอย่างสมดุล โดยหนึ่งในแนวทางสำคัญคือการดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศ ผ่านมาตรการด้านภาษีที่จูงใจ การลดขั้นตอนทางกฎหมาย และการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับอุตสาหกรรมยุคใหม่ เช่น อุตสาหกรรมเทคโนโลยีขั้นสูง พลังงานสะอาด และดิจิทัล นอกจากนี้ควรส่งเสริมอุตสาหกรรมการผลิตและผู้ประกอบการภายในประเทศ โดยเฉพาะ SME ซึ่งคิดเป็นกว่า 99% ของธุรกิจทั้งหมดในประเทศ แต่กลับมีข้อจำกัดในการเข้าถึงแหล่งเงินทุน และเทคโนโลยีตลอดถึงมาตรการสนับสนุน ขณะเดียวกันการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต้องดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่เพียงแค่ถนนและระบบขนส่งสาธารณะ แต่รวมไปถึงโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัล เช่น การขยายเครือข่าย 5G และอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเพื่อรองรับเศรษฐกิจดิจิทัล และที่สำคัญที่สุดคือการยกระดับคุณภาพการศึกษา และการเข้าถึงโอกาสทางการเรียนรู้ของประชาชนอย่างแท้จริง การส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต และการเพิ่มการเข้าถึงหลักสูตรด้าน STEM และดิจิทัล หากประเทศไทยสามารถดำเนินมาตรการเหล่านี้ได้อย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ ก็จะช่วยให้ประเทศไทยก้าวพ้นจากกับดักรายได้ปานกลาง และขยับเข้าสู่ประเทศที่มีเศรษฐกิจแข็งแกร่ง ยั่งยืน และมีขีดความสามารถในการแข่งขันในเวทีโลกได้อย่างแท้จริง